สวัสดีครับ วันนี้ตาก็มาดูช่างเขาทำหลังคานะครับ เขาทำหลังคานะครับ มุงแล้วครับ มุงแล้วครับ เริ่มมุงวันนี้นะครับ เริ่มมุงวันนี้นะครับ เนาะนี่ครับ มุงหลังคาแล้ววันนี้นะ นะ สงสัยจะได้หนึ่งด้านเนาะหนึ่งด้านเนาะ นี่ก็ค่ำแล้วนะครับค่ำแล้ว อืม ดูช่างเขาทำครับ ใส่ขอบเรียบร้อยกันสาดนะครับกันสาด เรียบร้อยนะครับ ใส่กันสาดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ กำลังยกหลังร้านไปนะครับ เร็วมาก ช่างเร็วมากนะครับถึงคนน้อยก็เร็วนะครับเนาะ ใส่ใส่ใจทำนะครับ ใส่ใจทำ อืม ครับ ช่างเขาทำงานนะครับ โอ้โห กันสาดก็อย่างหนาเลยครับเนาะอย่างหนาเลยนะคะ อย่างหนาตาช้างเลยนะ อืม อย่างหนาตาช้างเลยนะกระเบื้องนะเนาะ โน่นครับโน่นครับ ดูสิครับ อืม ช่างเขาทำ อีกวันสองสามวันนะครับสามวันคงมุงเสร็จเรียบร้อยนะ อืมอีกสามวันนะ เขาคงมุงเสร็จนะครับ แยกแล้วครับ แยกแผ่นสังกะสีแล้วครับ แยกเลยนะครับ อืม นี่ก็อีกหน่อยก็เลิกงานแล้วเนี่ย หน่อยก็เลิก สามคนอยู่ข้างบนนะครับสามคนอยู่ข้างบนนะ สองคนอยู่ข้างล่าง นี่ครับ
มันมันลืมไปเจ็ดเส้นแปดเส้นก็เอาโลด
อืม สองคนอยู่ข้างล่างนะครับ ก็มีช่างคอยแนะนำนะครับ อืมก็มีช่างคอยแนะนำ บ้านยายจำลอง บ้านยายจำลอง บ้านแม่ดอนนะครับบ้านแม่ดอน หาที่บริเวณนี้ก็บ้านแม่ดอนนะครับ ครับ แล้วก็บ้านนายแอม บ้านนายแอมบ้านแม่น้องชมพู่ติดกันนะครับ ติดกันนะครับ บ้านแม่น้องชมพู่ก็ติดกันนะครับ อืมพ่อนาแม่ไม่รู้ไปไหนพ่อทำไม โมรถโมไซค์ สงสัยหลานสาวเอาไป อืม นะครับหัวหน้าครับ อืมคือช่างนะครับ ที่ใส่แว่นดำคือเป็นช่างนะครับ เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กต้องใช้สวรรค์ ต้องใช้สวรรค์นะครับ โน่นปลั๊กไฟขึ้นไปให้ ใช้ไฟนะครับ อืม สังกะสีจะเหลือหรือเปล่า ยังเยอะเลยยังเยอะเลยคงไม่เหลือหรอกคำนวณมาเรียบร้อยนะ ช่างเขาคำนวณมาเรียบร้อย ยังไม่เหลือนะครับ อืม แยกนะครับแยก สั้นยาวสั้นยาวนะครับ แยกนะครับเนาะ กันศาสตร์ไม่พอเหรอ โอ้ กันศาสตร์ยังไม่รอบเลยเนาะ เอาโน่นมันยังเหลืออยู่เนาะ มันยังเหลืออยู่นะครับ กันศาสตร์มันยังเหลืออยู่นะ นี่ครับ ใส่กันศาสตร์ยังมันยังไม่ยังไม่จดนะครับ
สองแผ่นนะเนี่ยอาม่าสองแผ่น
อืม
สองแผ่นจะซื้อมันละบาท เนี่ยอาม่าสองแผ่น
อ๋อแล้วก็ใส่แล้วก็ตัดตัด เนาะ
ย่างบ่สองแผ่น
ใส่ก็ใส่แล้วก็ตัดนะครับ
เอาเอามา ครับบอก วัดเบิ่งละบ่ สี่สิบห้าน่ะ เอาวัดตัวตัวเอาแท้นะสี่เมตรเจ็ดสิบเจ็ดได้ตัวเอาแท้ สี่เมตรเจ็ดสิบเจ็ด
ทำงานจนถึง ห้าโมงเย็นถึงเลิกงานนะครับแต่ละวันนะครับแต่ละวัน อืมแต่ละวันนะครับ แต่ก็เพิ่งทำวันแรกนะครับตรงนี้นะครับวันแรก หลังจากทำขอกเอ่อ ทำเรือนแพะให้
แม่แท้ยังมา
ให้ นาแตนะครับ ทำเรือนทำแพะให้นาแต อ่านี่ก็มามุงสังกะสีศาลานะครับ มุงศาลา มุงศาลา ศาลา ศาลาศาลหลักบ้านนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ตาก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ